เขาก็ได้เดือนแปดพันน่ะ
โอ้
เรื่องจริงนะเนี่ยไม่ได้โกหก
อืม
ค่ะสวัสดีนะคะ
เนี่ย
วันนี้สวัสดีค่ะนี่ป้า
ค่ะ
ป้าอะไรคะ
อมาลีค่ะ
ป้ามะลิที่เราอยู่ที่ตำบลอะไรคะเนี่ย
น้องปลาไหล
อำเภอ
คือน้องปือ
หนองปือ จังหวัดกาญจนบุรี ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เรามาส่งเสริมเรื่องเกษตรอินทรีย์ใช่ไหมคะ แล้วป้ามะลิเนี่ยก็ปลูกอัญชันนะคะ ซึ่งเรามีบริษัทที่เขารับซื้อแต่เราจะต้องปลูกเป็นอินทรีย์ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรวมกลุ่มกันทำเป็นแปลง PGS นะคะ ก็เลยวันนี้มาดูป้ามะลิเอ่อเก็บดอกอัญชันด้วย แล้วก็ตากแห้งแล้วก็ช่วยเก็บไหมเนี่ยนี่เก็บได้หมดเลยไหมป้า
เก็บได้หมด
เวลาเก็บมีเทคนิคไหมว่าต้องเก็บแบบไหน
ไม่มีต้องจับอย่างนี้ถ้าวันนั้น ตอนนั้นไม่
อ่าทำไงนะ
งานบ้านแม่
ทำไง
เนี่ยเนี่ยมันจะเนี่ยมันจะจ่อเม็ดเม็ดเม็ดขึ้นมาใช่ไหม
อ๋อเหรอ
จ้างเขามาเก็บเขาจับอย่างนี้ลดหมดเลยล่วงเลยเขี้ยวหมด
อืม เสียหมดเลยใช่ไหม อ๋อมันต้องเก็บเฉพาะใบของมัน
นี่เราก็จับอย่างเงี้ยเนี่ย
เฮ้ยมีขั้ว ขั้วเหนียวแล้วเนี่ยขั้วเหนียว
เนี่ย
ดึงก็ออกแล้ว
เนี่ย
อ๋อ บิดหน่อยนึง
เออบิดหน่อยนึง
แต่ต้องพยายามเพราะว่าบางทีมันจะไปติดไออันที่มัน
เออ เนี่ยมันแบบมันจ้อไง มันจ้อไหมอ่ะ นี่เพี้ยมันลงมันเนี่ยเอายาสูบมาฉีดเนี่ยก็น้ำต้มฟันไม้เนี่ย
อืม
ถึงได้ได้นั่นไม่งั้นโหใบร่วง
แต่เขียวดีนะสวยดีนะ
นี่ยอดยอดเริ่มเดินเนี่ย
ดอกสวยเลยอะ
วันนี้เก็บได้หมดเลยนะป้าเริ่มเก็บตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะปกติ
เนี่ยก็เริ่ม เช้าเก็บเก็บไว้มาไล่วันแล้ว เพราะว่ามันมันไม่บานไงถ้าแดดออกแล้วมันถึงจะบานไง
อ๋อถ้าแดดถ้าแดดไม่ไม่ออกมันไม่บานใช่ไหม
ไม่บานมันจะ
ช่วงนี้มัน
จะจะทำให้ดู
พอเก็บไปนานไหมกี่กี่เดือนแล้วถึงเราถึงจะตัดทีหนึ่ง
เนี่ย อุ้ย ถ้ามันสมบูรณ์นะเป็นปี
แล้วค่อยตัดเหรอ
อืม
อ๋อ
โทรมคือช่วงที่หนอนเขาจะตัดช่วงที่หนอน
สม
หนอนลงก็ตัดเลยใช่ไหมแล้วก็ขายได้ประมาณกี่นานเท่าไหร่ละ
ลง
ครึ่งปีแล้วนะ
ครึ่งปีแล้วเนาะ
อืม
รู้สึกว่า
ตั้งกระปุกมา
รู้สึกว่าสุขภาพร่างกายเราดี
มันก็ดีกว่าได้อดนอนอย่างหนึ่งกินข้าวได้
อืม
ถ้าทำห้อมนี่มันเพลีย เราก็กินอะไรไม่ค่อยได้
ช่วงที่ป้าเก็บอะอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยพี่ป้าจะรวบรวมใช่ไหมเท่ากับว่าป้าเนี่ยได้ต่ออาทิตย์เนี่ย ประมาณเท่าไหร่
เพิ่งได้ไปสี่โล
สี่โลก็พันหนึ่งใช่ไหมเออเท่ากับว่าหนึ่ง
สี่โลครึ่ง เออ อาทิตย์หนึ่ง
หนึ่งเดือนนะมีสี่อาทิตย์เท่ากับว่าขั้นต่ำเนี่ยป้าก็ได้ถึงสี่ถึงห้าพันแล้วถูกไหม
ได้ได้ห้าพันไปค่ะ
เออ เพราะว่าที่แล้วมาคือเราก็มีส่งทั้งที่อภัยภูเบศรด้วย แล้วก็มีบริษัทที่ของญี่ปุ่นเนอะที่เราส่งให้เขาใช่ไหม
ใช่ อ่า ใช่
ฉะนั้นเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
นี่มันมันมันชัก
แต่
มันโดนเพี้ยไง
ค่ะ แต่ถ้าช่วงที่ได้เยอะมันก็จะมะปริมาณดอกมันจะพรึบเต็มกว่านี้เนอะ
อุ้ย มากกว่า มากกว่า
เพราะตอนนี้เรามาถ่ายตอนหน้าแล้ง
ถ้าคนขี้เกียจก็
เห็นบอกว่าลูกชายก็เลยยังไงคะเล่าเรื่องลูกชายให้ฟังหน่อย
แม่เอาย้าอีกรุ่นหนึ่งตรงโน้นนะมันก็ประมาณร่วมต้องงาน
อืม
ตรงติดถนนตรงนั้นนะ
อืม
แม่เอาย้าอีกรุ่นหนึ่ง
อื
แล้วโละอันโน้นใส่ไอเนี้ยใส่อันชันเนี้ยลูกจะได้ไม่ต้องไปรับจ้างเขาเหมือนกับว่างานบอกเออเอาอีกรุ่นนึง
อืม เพราะลูกชายต้องไปรับจ้างฉีดยาใช่ไหม
เออมันต้องไปรับจ้างฉีดยาเนี่ยมันก็ไปรับจ้างฉีดยาข้างไหน
ก็รู้สึกว่าทำอันนี้ก็ดีกว่า ค่ะ ก็ทำอันนี้ก็ดีกว่าเนาะไม่ต้องไปเสียสุขภาพด้วย
เออ แล้วร่างกายมันก็ไม่ค่อยไหวด้วยมันน็อกยาไงเก็บไว้
นี่ดูป้าดิป้าเก็บอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เก็บไว้นะค่อยๆเก็บไปเรื่อยทำไปเรื่อยก็ได้แล้วเนาะ
ถ้าดอกถ้าดอกเออดอกเยอะๆเราก็ไวเราก็ต้องต้องมือ
นี่มาสองมือ
ต้องมือ เก็บต้องมือ เนี่ย เริ่มทอดยอดแล้วตอนนั้นมันไม่ไม่ไม่ทอดยอด
มันผ่านช่วงที่อากาศเปลี่ยนแล้วมันทำ
เนี่ยเพี้ยลงด้วยไง
ช่วงหน้าหนาวมันก็จะไม่ค่อยดีนี่แดดเริ่ม
แล้วก็มาช่วงหน้าด้วยไง แต่เมื่อก่อนที่ปีที่แล้วนะพวกบริทำที่ว่านอนไม่กวนเพี้ยไม่ลง เข้าก็ได้เดือนแปดพันนะ
โอ้
เรื่องจริงนะเนี่ยไม่ได้โกหก
อืม
ก็ประมาณงานหนึ่งอะเนาะของป้าป้าแก่นอะไรพวกเนี้ยเนาะ
เออ เออ